สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะแทรกเตอร์มือสองนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้เลยลูกค้าค่ะโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านนะคะสำหรับแทรกเตอร์มือสองนะคะ เปิดพุทธศักราชใหม่ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะลูกค้า โปรส่วนลดนะคะ จุกๆเลยของแถม หก รายการเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพามาชมนะคะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเป็นปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใช้งานเพียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะลูกค้า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า โปรนะคะ ตอนนี้ค่ะ โปรส่วนลด สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ลูกค้า โปรส่วนลด สองหมื่น เลยนะ ของแถม หก รายการเลยนะนะคะ ลูกค้ายินดีต้อนรับนะคะ ปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เลยนะคะใบมีดเดนิน่าผ่านพวนนะคะโรตารี่ค่ะลูกค้าค่ะจะจำหน่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับลูกค้ายื่นกู้ธกสนะคะ รถสวยใช้งานนะคะ สเปคนะคะ ลูกค้าค่ะ ปีสูงๆเลยลูกค้าค่ะรถสวยแบบนี้นะคะ อุปกรณ์แจ่มๆเลยค่ะลูกค้า โปรส่วนลดจุกๆ สองหมื่น บาทเลยนะ ของแถม หก รายการเลยลูกค้าค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันค่ะลูกค้า ชอบนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ สามารถนะคะโทรมาได้ค่ะ ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ